สำหรับกำหนดการที่นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ครม.สัญจรที่เชียงใหม่แล้วก็ลำปาง สิบสี่ สิบห้า มกราคมนี้นะคะ เป็นการประชุมครม.นอกสถานที่อย่างเป็นทางการ โดยในวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะออกเดินทาง จาก กองบินนะคะบนหกเนี่ยท่าอากาศยานทหารสองบนหกไปที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็จุดแรกที่จะไปเนี่ยนะคะจะไปที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จะไปสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยท่านถึงจะไปพบปะกับประชาชนแต่ว่าก็จะไปอีกหนึ่งวัดคือวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารที่อำเภอจอมทองค่ะ ไปสักการะพระธาตุศรีจอมทองก่อนนะคะ แล้วก็จะไปที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งคือที่อำเภอแม่แจ่มค่ะ ที่อำเภอแม่แจ่มเนี่ยท่านนายกจะไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าแบบครบวงจรนะคะ
ครับ
แล้วก็จะไปเยี่ยมชมโครงการธรรมชาติปลอดภัยที่บ้านแม่ปาน ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรอำเภอแม่แจ่มที่ใช้ระบบเกษตรผสมผสานตามศาสตร์พระราชา ลดการปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวค่ะ
ครับ ช่วงเช้าอยู่เชียงใหม่ช่วงบ่ายไปลำปางต่อนะจ๊ะ
บ่ายไปลำปางค่ะ
ไปลำปางเนี่ยท่านก็ไปที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับไปพบปะประชาชนนะครับและเป็นประธานมอบโฉนดชุมชนให้แก่ผู้ว่าลำปางจากนั้นก็จะเป็นประธานเปิดศูนย์แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไม้แกะสลักและเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลต่อมาในช่วงค่ำก็จะไปเยี่ยมชมสะพานรัศดาภิเษกตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับเยี่ยมชมสตรีทอาร์ตริมแม่น้ำวางแม่ไปแนวสายอาร์ตด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนะครับลำปางตอนนี้ก็บูมขึ้นมามากในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่
พอเช้าวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับนายกก็จะเป็นประธานประชุมครม.นอกนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดลำปางนะครับและช่วงบ่ายหลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นนายกก็จะเดินทางไปเยี่ยมชมวัดพระธาตุลำปางหลวงและเดินทางไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก่อนจะเดินทางกลับกทมนะครับ
ครับ
เป็นการเดินทางที่คิวแน่นมากจริงๆนะ
แน่นนะ
พระธาตุลำปางหลวงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแล้วก็เป็นวัดที่ชาวจังหวัดลำปางรวมทั้งคนในพื้นที่ภาคเหนือนั้นเคารพศรัทธาอย่างยิ่งเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะถึงวันที่พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาจะไปในวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้วันอาทิตย์เนี่ย เดี๋ยวต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของในซีกของพลังประชารัฐที่จังหวัดเชียงรายฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่าวันวันนี้ฮะตามกำหนดการของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะมีการจัดงานใหญ่เลย ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงรายซึ่งก็เป็นศูนย์ประชุมของทางการและก็เป็นศูนย์ที่คุณสามารถแก้วมีชัย
ครับ
อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรจากเพื่อไทยและเป็นอดีตสสหลายสมัยของจังหวัดเชียงรายเนี่ยโพสต์ข้อความตั้งข้อสังเกต
อ่า ครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไม ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดเชียงรายเนี่ยถึงอนุญาตให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
ไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เพราะว่าวันนี้เขามีนัดหมายในการที่จะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของจังหวัดเชียงรายนะครับคุณระวีคุณกาญจนาฮะ
ค่ะ